เคยสงสัยไหมครับว่า เวลาเราไปดูกราฟนะครับกลมๆนะครับ เห็นเพื่อนๆนะครับ มีแต่เพื่อนข้างนอกครับ เห็นคลิปเรานะครับ ตัวดำนะครับ แต่ตัวสีฟ้านะครับ เพื่อนเราผู้ติดตามเราเห็นเราน้อยมากนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า เพื่อนๆข้างนอกเห็นอ่ะ มันดีมากเลย เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์นะครับ ให้แบบครีเอเตอร์ตัวจริง ต้องรู้อ่าเข้าใจเหตุผลแบบลึกๆนะครับ ว่าทำไมโพสต์เราคนนอกเห็นเยอะกว่าเพื่อนหรือผู้ติดตามนะครับ อันนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครีเอเตอร์ทุกคนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเราห้าเหตุผลที่ทำให้คนนอกเห็นมากกว่าเพื่อนเราหนึ่งนะครับ ระบบไม่อยากให้ฟีดของเพื่อนรก เพื่อนเราอาจไม่ค่อยปฏิเสธสัมพันธ์กับเราช่วงหลังๆ ระบบเลยคิดว่าไม่ต้องดันให้เพื่อนเห็นบ่อยก็ได้ มันเลยเลือกดันไปให้คนนอกที่มีนิสัยดูคลิปแนวเดียวกับที่เราลงมากกว่า ก็คือนะครับการที่เพื่อนไม่ค่อยเม้นเรานะครับ การมองเห็นก็ลดนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีที่สองนะครับ เรากำลังถูกทดสอบให้เข้าถึงคนใหม่อ่าดีไหมก็ดีนะครับ เวลาเราโพสต์บ่อยนะครับ ระบบจะทดสอบว่าคอนเทนต์นี้เหมาะกับคนกลุ่มไหนอ่านะครับ และมันพบว่าคนนอกตอบสนองมากกว่าเพื่อนของเรา เลยเริ่มส่งออกไปด้านนอกเยอะดีมาก เพราะถ้าคนนอกตอบดี มีสิทธิ์ปังลูดยาวๆไปเลย ข้อสามนะครับ พฤติกรรมผู้ติดตามบางคนนะครับ เพื่อนเรานะครับ ชอบเลื่อนผ่าน หลายๆ ครั้งนะครับ ระบบจะจัดว่าเพื่อนเราดูคลิปเราไม่จบ ถ้าเลื่อนผ่านบ่อยๆ หรือไม่ค่อยหยุดดูเลยนะครับ ระบบจะลดค่าการมองเห็นไปเรื่อยๆ จนแทบจะไม่ส่งเลย แต่แต่คนนอกนะครับ อาจดูจบนะครับ ระบบก็เลยนะครับ เลือกคนนอกนะข้อที่สี่นะครับ เนื้อหาที่เราเป็นอยู่นะครับทำอยู่ครับ เป็นแนวที่คนทั่วไปชอบ ไม่ใช่เฉพาะเรานะครับ คนนอกๆเขาก็ชอบแนวของเราด้วย ก็ถือว่าดีเพื่อนเรานะครับ ไม่ชอบแนวที่เราทำอยู่ก็ได้นะครับ แนวครีเอเตอร์ทั่วไปนะครับ แต่คนนอกนะครับ สนใจด้านนี้กลับชอบมากลับชอบมากนะครับ ระบบก็เลยเลือกกลุ่มนี้นะครับ ที่มีโอกาสดูจบข้อที่ห้านะครับแพลตฟอร์มต้องการให้เราหาผู้ชมใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นนะครับ เหมือนกันนะครับ มีเป้าหมายชัดเจนนะครับ ดันผู้ชมใหม่ให้เราให้เราเรื่อยๆนะครับ เพื่อขยายรากฐานของครีเอเตอร์ดีไหมดีนะครับ ถ้าเขาดันมาอย่างเงี้ยดีมากเลยครับ แต่ถ้าแต่ถ้าดันแต่เพื่อนนะครับ ยอดมันจะตันนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าดันคนนอกมามีโอกาสโตแบบ ไม่มีจุดหมายนะครับ ก็คือโตแบบพุ่งๆนะครับ สรุปนะครับ อย่าคิดว่าคนนอกเห็นนะคลิปเรานะครับ มันจะแย่นะครับ จริงๆแล้วนะครับ มันสำคัญนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีมากมากมากเลยนะครับ ระบบกำลังมองว่าเรามีโอกาสโตนะครับ จึงส่งออก ถึงวงนอกไปหาเพื่อนๆข้างนอกนะครับ เพื่อนเห็นน้อยนะครับ คือเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าคนนอกเห็นเยอะๆเนี่ยนี่แหละนะครับ คือทางไปสู่ยอดวิวหลักหมื่นหลักแสนนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เป็นยังไง ทำได้ไหมมีแบบนี้ไหม <laughs> ถ้ามีนะครับ อย่าลืมนะครับ บอกกันด้วย